8 คู่รักดาราคนดังเลิกลาต้นปี 65 จะมีคู่ไหนกันบ้างนั้น เราไปชมกันเลยครับ มาเริ่มกันที่คู่รักของนักร้องสาวเสียงดี พั้นช์ วรกาญจน์ และอดีตสามีนักธุรกิจหนุ่มคุณปั๊กอรรถกร หลังจากที่แต่งงานใช้ชีวิตคู่มานานกว่า 4 ปี สาวพั้นช์ก็ได้ออกมาเปิดใจว่าได้ห่างกับอดีตสามีมาได้สักพักแล้ว ด้วยปัญหาที่สะสมและทัศนคติของทั้งคู่ไม่ค่อยจะตรงกันสักเท่าไหร่ ต่อกันที่คู่รักของนักแสดงสาวมัดหมี่พิมดาว และอดีตสามีคุณสัวศุภชัย จากวันแรกที่ทั้งคู่ได้รู้จักกัน ตัดสินใจคบหาและแต่งงานกัน ก่อนที่จะออกมาประกาศยุติความสัมพันธ์ของความเป็นสามีภรรยาลง หลังจากที่ทั้งคู่นั้นใช้ชีวิตร่วมกันมาได้ 6 ปีนั่นเอง ปิดฉากคู่รักวัยใสไปอีกคู่สำหรับสาวมินนี่ภัณฑิลา และนักแสดงหนุ่มนินิวศุภฤกษ์ ทำเอาหลายคนที่ติดตามต่างก็พากันตกใจ หลังจากที่ทั้งคู่นั้นได้ลดสถานะความสัมพันธ์กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่ามกลางความเสียดายของแฟนๆที่ติดตามคู่นี้กันมานาน เลิกลากันไปอีกครั้งแล้วสำหรับคู่รักของสาวแพท ณปภา และอดีตหวานใจตำรวจหนุ่มนายณภัทรที่ต่างฝ่ายต่างออกมาโพสต์ข้อความผ่านไอจียอมรับว่าโสดในช่วงวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมา และสาวแพทยังบอกอีกว่าครั้งนี้เลิกกันจริง ข้ามมาที่คู่รักของนางเอกสาวมิวลักนาลา เพิ่งจะฉลองวันครบรอบ 1 ปีกับแฟนหนุ่มหล่อดีกรีนายแพทย์ไปหมาดๆเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมา แต่จู่ๆนั้นเธอกลับออกมาบอกว่าได้เลิกลากับหวานใจมาได้สักพักแล้ว และสาเหตุนั้นเป็นเพราะว่าทั้งสองคุยกันไม่ลงรอย ทำเอาหลายคนนั้นงงกับการเลิกลาในรักครั้งนี้ของเธอ ต่อมาที่คู่รักวัยรุ่นของนักแสดงสาวฟรังก์ นีรกุล และแฟนหนุ่มหมอเมลชยภัทร หลังจากที่หลายคนนั้นสงสัยกับความสัมพันธ์ของทั้งคู่ ล่าสุดนั้นสาวฟรังก์ได้ควงหมอเมลเคลียร์ชัดรับตรงๆเลยว่าเลิกกันแล้ว จบความสัมพันธ์รัก 7 ปีลง ลดสถานะเหลือเพียงแค่เพื่อนเท่านั้นเอง จบความสัมพันธ์รักไปอีกคู่สำหรับยูทูบเบอร์สาวสายหรูมิ้วกี้ปยา ก็ได้ออกมาประกาศกลางไอจีว่าได้ลดสถานะกับอดีตสามีดีเจแดนนี่ดานิเอลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังความรู้สึกของทั้งคู่นั้นไม่เหมือนเดิม เพราะมีปัญหาสะสมกันมานานหลายปี จนไม่มีความสุขกันทั้งคู่นั่นเอง ปิดท้ายกันที่คู่รักของนางเอกสาวชิงชิงคลิษฐาและนักแสดงหนุ่มนัทอติรุธทำเอาแฟนคลับช็อกไปตามๆกัน หลังจากที่หลายคนนั้นสงสัยกับความสัมพันธ์รักของทั้งคู่ ล่าสุดนั้นสาวชิงชิงเธอก็ได้ออกมายอมรับแล้วว่า เธอนั้นได้ลดสถานะกับหนุ่มนัทแล้ว ไม่ได้คุยกันในฐานะแฟนมาพักใหญ่แล้วนั่นเองครับคุณผู้ชม ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไปอย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ